สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ จับหนุ่มรับเหมาก่อสร้างที่อุดร จ่ายโบนัสให้คนงานเป็นยาบ้า อ้างงานเสร็จไวขึ้นนะครับ วันที่ แปด ธันวาคม สองห้าห้าแปด พันตำรวจโทชาญณรงค์ มากพิสุทธิ์ รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานี สืบทราบว่ามีการลักลอบซื้อขายยาบ้ากันบริเวณบ้านเช่าเลขที่ สิบ ซอยหมอลำ ถนนหมากแข้ง ตำบลหมากแข้ง จึงสั่งการให้พันตำรวจตรีอาทิตย์จันทาสารวัตรสืบสวน พร้อมด้วยร้อยตำรวจโททรงเกียรติ ขันเขต ร้อยตำรวจตรีไกรวัฒน์พิทักษ์วาปี และชุดสืบสวนจำนวนหนึ่งรุดไปวางแผนจับกุม ต่อมาสามารถติดต่อขอซื้อยาบ้าจากนายโซ่ ยังไม่ทราบชื่อจริงนะครับ พักอยู่บ้านเลขที่ สิบ ว่ามียาบ้าเหลืออยู่ ยี่สิบ เม็ด หากต้องการมาก็มาขอแบ่งซื้อได้ เจ้าที่จึงวางกำลังซุ่มอยู่บริเวณรอบๆตัวบ้าน จากนั้นพบผู้ต้องสงสัยเดินออกจากบ้านหลังดังกล่าว จึงเข้าแสดงตัวขอตรวจค้นทันที พบห่อพลาสติกสีฟ้า ห่อยาบ้าเม็ดสีแดง สิบ เม็ด สีส้ม สิบ เม็ด ซุกไว้ในกระเป๋ากางเกง สอบถามทราบชื่อนายณรงค์เดชหรือโซ่ เสรใสอายุ ยี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสองหก หมู่ แปด ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เบื้องต้นยอมรับสารภาพว่ารับซื้อยาบ้ามาจากเพื่อนอีกคนอีกทอดหนึ่งนะครับ เพื่อนำมาแบ่งขายให้ลูกค้าและคนงานก่อสร้าง นายณรงค์เดชให้การรับสารภาพว่าทำงานเป็นผู้รับเหมางานก่อสร้างอาคารพาณิชย์ ตอนนี้รับงานอยู่แถวตลาดไทยอีสาน โดยตนจะรับงานมาจากผู้รับเหมารายใหญ่ และนำงานมาแจกจ่ายให้กับผู้รับเหมารายย่อยอีกที ก่อนหน้านี้เคยลองเสพยาบ้ากับกลุ่มคนงาน จนติดและเลิกไปนาน เพิ่งจะหัน มาเสพอีกครั้งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และคราวนี้สั่งมาเพื่อไว้แบ่งขายด้วย ลูกค้าก็มีคนงานก่อสร้าง และวัยรุ่นที่รู้จักกัน ส่วนคนงานก่อสร้างที่ติดยา ตนก็จะออกอุบายว่าหากใครทำงานขยันเสร็จเร็ว จะมีรางวัลให้โดยให้ยาบ้าหนึ่งเม็ดเป็นรางวัล โดยจะให้เฉพาะคนที่สนิทสนมเท่านั้น และได้ผล คนงานขยันและทำงานเร็วขึ้นจริงๆนะครับ ด้านพันตำรวจโทชาญณรงค์เปิดเผยว่า จากนั้นจึงควบคุมนายณรงค์ไว้สอบสวนขยายผลหาตัวหาตัวคนขายยาบ้าให้กับนายณรงค์เดชและกลุ่มเสพ รวมทั้งกลุ่มที่รับซื้อยาบ้าไปจำหน่ายต่อ เพื่อจับกุมตัวต่อไปนะครับ จากนั้นจึงคุมตัวไว้ดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า โดยผิดกฎหมาย มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะครับ